Hola สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนอยู่ที่พลาซ่าเดกายาวนะคะ ที่เราพามาที่นี่ก็เพราะว่าเราสังเกตนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยที่เมืองมาดริดเนี่ยจะมีร้านชานมไข่มุกเปิดขึ้นใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็รู้ว่าที่ไทยนะคะเขาก็ชอบกินชานมไข่มุกกันใช่ไหมเราก็เลยอยากจะมาแนะนำชานมไข่มุกที่นี่นะคะเผื่อใครมีโอกาสมาเมืองมาดริดก็จะได้แบบไม่พลาดที่จะได้ชิมชานมไข่มุกนะคะ ก็ยังได้ลิ้มรสชานมไข่มุกนะคะ ซึ่งร้านที่เราพาไปเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่ามีผู้คนนิยมไปต่อแถวแล้วก็ซื้อกินเยอะแยะนะคะ ที่สำคัญอยู่กลางเมืองด้วย หากินง่าย ๆเลยละค่ะ เราก็จะพาไปวันนี้แนะนำสามร้านนะคะ ที่เป็นที่นิยมของอาที่เมืองมาดริดนะคะแรกนะคะ เริ่มจากที่พลาซ่าเดกายาวจากที่เรามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไปทางนี้เลยล่ะค่ะ
La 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 li la lu, la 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 lu, la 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 li la lu, la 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 lu. Do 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 re mi fa so, do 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 re mi, do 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 re mi fa so, do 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 re mi. So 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 la ti do, so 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 la, so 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 la ti do, so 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 la.
เป็นเมนู best seller เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวไหนดีเนาะเดี๋ยวเลือกอีกทีหนึ่งสามารถที่จะ add topping ได้นะคะ ว่าอยากจะใส่เป็นอะไรเขามีขนมหวานด้วยนะทุกคนไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกนะ นี่ Yo quiero Japanese rose milk tea with pearl.
Tamaño medium o
Medium y um, sugar treinta treinta por ciento y uh, hielo extra. ห้าจุดห้าศูนย์ ยูโรนะคะทุกคน อันนี้เป็น best seller ของเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน จ้า โอเค ได้คิวที่เบอร์ สิบแปด นะ ถึงตาเราแล้วทุกคน Dieciocho ได้แล้วทุกคน นี่เราจะชิมนะ แต่เราออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าเราไม่ใช่คนที่ชอบกินชานมไข่มุกมากนะ ตอนเราอยู่ไทยเราไม่เคยกินเลย <laughs> แม้เขาจะฮิตนิยมอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราไม่เป็นคนไม่กินชาเลยนะคะ เราก็เข้าใจว่าชานมไข่มุกเนี่ยมันจะต้องเป็นรสชาอย่างเดียวไงตอนอยู่ไทยเราก็ไม่เคยได้กิน แล้วเราเพิ่งจะมากินตอนเราย้ายไปอยู่สเปนเนี่ยแหละ ก็ตอนนั้นแบบเออไม่รู้จะกินอะไรอ่ะลองกินชานมไข่มุกที่นี่ดูครั้งแรกนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านที่ชื่อว่า zenzoo เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ ก็เป็นร้านยอดนิยมเหมือนกัน พอไปกินร้านนั้นเราก็เออมันอร่อยมันมีหลายรสชาติมันไม่ใช่เป็นชาอย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นมาเรื่อยๆเราก็เลยได้กินชานมไข่มุกที่นี่มาตลอดนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราสั่งเราจะสั่งรสเผือกตาโร่นะคะรสเผือก ก็จะสั่งแต่เมนูเดิมๆของเราที่เรากินได้นะคะ ส่วนเมนูนี้เนี่ยเราไม่เคยกินนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเขาบอกว่าเป็น best seller ไหนๆก็เป็น best seller ของร้านแล้ว ดังนั้นลองสักหน่อยละกันเนาะชื่อว่าเมนู Japanese Rose Milk Tea with Pearl นะคะ ขนาดกลางนะคะ เป็นหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำเอ่อน้ำแข็งก็คือเต็มเต็มที่เลยนะคะ มาเราจะมากินแล้วนะ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่สำหรับคนที่กินชาจะอร่อยมากๆ ส่วนเราเป็นคนไม่ชอบกินชาไงเราก็เลยคิดว่าเออพอกินได้ ไข่มุกของเขาอ่ะจะลูกใหญ่ ลูกใหญ่เลยนะคะ ก็คืออร่อยไม่หวาน แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบชานะคะ ก็คือรสชานี่คือเด่นโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ นี่คือร้านที่หนึ่งนะคะ ที่เราได้มาลองชิมกัน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านที่สองนะคะ เดี๋ยวเดินจากกายเยาไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปโซลสามารถเดินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านที่สองเลยค่ะ ถนนนี้ก็เป็นถนนหนึ่งนะคะ ที่ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าจะมีทั้งร้าน คาเฟ่ขนม บาร์ร้านอาหาร แล้วก็รวมถึงร้านค้าด้วยนะคะ เราเข้ามาในซอยที่เป็นร้าน ขายชูโรสชื่อดังนะคะ ที่เราเคยทำคลิป ไปให้ชมแล้วเนาะ นั่นก็คือร้านชูโรสซานคิเนสนะคะ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆ ถ้าใครมาเมืองมาดริดต้องมาลองนะคะสักครั้ง ถ้าไม่มาลองชูโรสร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงเมืองมาดริดนะคะ เพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยมากๆ ปกติเราไม่กินจิ้มช็อกโกแลตนะ เพราะว่าช็อกโกแลตร้อนที่อื่นมันจะหวาน แต่ว่าที่ซานคิเนสเนี่ยร้านนี้เนี่ย ไม่หวานเลยทุกคน อร่อยมาก แล้วสังเกตเห็นไหมคะ ก็จะมีผู้คนต่อแถวเยอะแยะมากมาย เนี่ยค่ะ นี่คือร้านของเขาหมดเลย ใช่เราแวกนี้ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ยมีสามร้านสี่ร้านห้าร้านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เดินออกข้างนอกนะ เนี่ยตามพี่เป้ไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในแถวนะคะ ต่อแถวของร้าน zenzoo ที่จะเข้าไปลองนะคะ ก็จริงๆแล้วเราเคยมาร้านนี้บ่อยนะคะ อย่างที่บอกเป็นร้านแรกนะคะ ที่เราได้กินที่เมืองมาดริดนะคะ แล้วก็เราก็ติดใจเนาะแต่ว่าตอนที่เรากินเนี่ยมันเป็นอีกเมนูนึงแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนเมนูไปหมดแล้วนะคะ ก็เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะกินอะไรดี
สิบห้านาที
สิบห้านาทีพี่เป้พี่เป้บอกรอสิบห้านาทีแล้ว
ไม่ชอบ
ไม่ชอบพี่เป้ไม่ชอบรอนะคะ เรายังไม่รู้เราจะกินเมนูอะไรนะทุกคนเราจะกินไทยไทยทีหรอชาไทยหรอก็ อย่างที่บอกเราไม่ค่อยชอบชาเดี๋ยวเราจะลองดูเมนูเผื่อเขาจะมีเมนูอะไรใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเราจะกินเมนูอะไรเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวจะถึงคิวเราแล้วเรากะว่าเราจะ ลองกินนี่เนาะเมนูใหม่ของเขา ไม่เคยกินนะครั้งแรกครั้งแรกแต่ว่าจะลองจะลองดูว่ามันมันรสชาติยังไง มันชื่อว่าบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเนาะมันไม่ใช่ชานมไข่มุกซะทีเดียวแต่เราอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ Yo quiero blueberry cheesecake.
¿Grande o mediano?
Mediano.
¿Con qué toppings lo quieres?
Um, tapioca.
¿Y el nivel de azúcar?
¿Ah?
¿El nivel de azúcar?
Azúcar um, treinta.
treinta. ¿Con hielo o sin hielo?
Sí. Con mucho hielo.
¿Algo más?
No. ห้ายูโรนะคะทุกคนก็ประมาณนั่นแหละก็ตีประมาณเกือบสองร้อยบาทนั่นแหละเนาะ ได้แล้วทุกคน ร้านนี้ไม่มีที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันข้างนอกค่ะ คือร้านนี้เขาไม่มีข้างในที่นั่งเลยนะคะแล้วแล้วก็เราก็เลยต้องมาข้างนอกเนาะเพื่อมาชิมดู ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยทุกคน แล้วตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาล มันเหมือนเป็นน้ำตาลทรายแดงแน่ๆเลยท่าทางจะหวานน่าดูเลย เมนูนี้ชื่อว่าบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะทุกคนใส่ไข่มุกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเนาะมาท้าพิสูจน์กันว่าจะหวานขนาดไหน อือหือ หวานจับใจ <laughs> ในความรู้สึกเราถ้าบลูเบอร์รี่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบเปรี้ยวๆนิดๆใช่ไหมแต่นี่ไม่มีเปรี้ยวเลย หวานล้วนๆแล้วก็ไข่มุกอ่ะ เป็นเม็ดใหญ่นะแต่ว่าเราว่ามันไม่มีรสชาติมันไม่เหมือนร้านโกโก้ร้านแรกที่เราพาไปอ่ะร้านนั้นอ่ะไข่มุกอร่อยกว่ามันเป็นเมนูใหม่ของเขาเนาะเราก็อยากจะลองเฉยๆแต่พอลองแล้วรู้สึก ไม่ชอบอ่ะสำหรับเราไม่ผ่านแต่ว่าแต่ถ้าเป็นเมนูอื่นนะคะเขาก็จะดีเนาะไม่งั้นมันคงไม่มีคนมาต่อแถวเยอะขนาดนี้หรอกเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านที่สามร้านสุดท้ายนะคะซึ่งร้านที่สามเนี่ยอยู่เยื้องๆตรงนี้เองอยู่ข้างหน้าเยื้องๆเรานี่เองนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านสุดท้ายกันนะคะทุกคนไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในแถวกันแล้วนะคะทุกคนร้าน ที โฟร์ เนี่ย จะบอกว่าเหมือนเป็นร้านชานมไข่มุกแรกๆเลยนะของเมืองมาดริดนะคะก็คนที่เขาอยู่มาก่อนนะเขาก็จะบอกว่าเออร้านนี้เป็นร้านที่นิยมเป็นที่ยอดฮิตคือถ้าเกิดนึกถึงชานมไข่มุกทุกคนจะนึกถึง ที โฟร์ นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแต่ตอนนี้มันมีร้านเยอะแยะมากมายแล้วเนาะตอนนี้ ที โฟร์ คนก็เลยอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยไปแต่ว่าบางวันคนก็จะแน่นเนาะแถวก็จะยาวไปถึงประตูข้อดีของ ที โฟร์ ร้านนี้นะคะก็คือที่เราชอบก็คือเขามีที่นั่งนะคะซึ่งมีที่นั่งที่อยู่ข้างล่างแต่มันจะนิดหน่อยแต่ที่เป็นเยอะๆจะเป็นที่นั่งอยู่ชั้นบนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งกินข้างบนตอนนี้ต่อแถวก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาเมนูอะไรทุกคนดูออเดอร์เขานี่ มัดใส่ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลย เขามีป้ายนะคะทุกคนขึ้นไปข้างบนนะคะนี่ขึ้นไปข้างบน พี่เป้ขึ้นไปรอข้างบนแล้วนะคะก็เหลือเราเหลือเราคนเดียวเราจะรอรับออเดอร์เนาะ ได้แล้วนะทุกคน เย้ <laughs> ได้แล้วมาทุกคน ได้มาแล้วได้แล้วมาเลยแหละได้มาแล้วทุกคนก็คือเป็นเผือกนะคะเป็นอะไรที่เราสั่งประจำนะคะเมนูนี้นะคะจริงๆไปร้านไหนแล้วก็สั่งแต่เผือกนี่แหละเผือกนมเนี่ยแหละ แล้วก็จริงๆอ่ะเราอยากกิน มันหวานแต่เขาบอกว่ามันหมดเราก็เลยสั่งเฟรนช์ฟรายธรรมดานะคะมาเป็นเอ่อกับแกล้มเนาะเรียกกับแกล้มละกันเออแต่งงร้านนี้ทำไมไม่มีถามว่าแก้วเล็กแก้วใหญ่ใส่มีไซส์เดียวมาได้เวลามาชิมแล้วนะคะทุกคน มา อย่างที่เราบอกนะคะ สั่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านเหมือนกันหมดนะคะ เพื่อจะได้เทียบความหวานสำหรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านนี้นะคะ เราว่ามีความหวานนิดๆยังมีความหวานนิดๆนะคะ ถ้าเทียบกับร้านแรกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเราคือกำลังพอดีไม่หวาน แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีรสชาติเลย ส่วนร้านนี้นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้คือมีความหวาน คือได้รสชาติเลยว่าหวาน ก็ถ้าเกิดสั่งสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ามันจะต้องหวานมากกว่านี้เยอะเลยสำหรับเรานะสำหรับเราที่เป็นคนไม่กินหวานเนาะส่วนรสชาติก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็อย่างที่บอกว่าเราชอบกินเผือกเราไม่กินชานะคะเฟรนช์ฟรายพอพอเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วใส่พริกดำพริกไทยดำมันอร่อย เราชอบถ้าเกิดให้เทียบกันเราชอบอันนี้มากกว่า เกิดใครมาเมืองมาดริดนะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะ สามร้านชานมไข่มุกร้านดัง สาม ร้านนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรากับพี่เป้ต้องลาไปแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.